สวัสดีครับ วันนี้ผมมีถุงมือนะครับ เป็นถุงมือรุ่นใหม่จากยี่ห้อ Mechanix นะครับ มารีวิวให้ชมกันนะครับ ชื่อรุ่นของเขาชื่อรุ่นว่า Recon นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นถุงมือแนว Tactical นะครับ เป็นถุงมือสีดำนะครับผม ด้านหน้านะครับใช้เป็นหนังนะครับ เป็นหนังเทียมนะครับผม นะครับ ด้านหลังก็ ดังนิ้วจะใช้เป็นหนังเทียมตัวเดียวกันนะครับ ตัวหนังนะครับค่อนข้างที่จะมีลักษณะที่พิเศษแล้วก็บางนะครับ จะเป็นลักษณะคล้ายๆเป็นถุงมืออ่าหนังตัวถุงมือนักบินนะครับ ค่อนข้างที่จะจับของได้ค่อนข้างที่จะถนัดมือนะครับผม นะครับ ตัวด้านหลังนะครับ ด้านหลังจะเป็นผ้ายืดนะครับ ไว้สำหรับระบายความร้อนนะครับ ได้ค่อนข้างที่จะดี นะครับผม ระหว่างนิ้วนะครับ ตัวระหว่างนิ้วเนี่ยมันจะใช้ผ้านะครับ ตัวร่องนิ้วนะครับ จะใช้เป็นผ้ายืดเช่นเดียวกันนะครับ ใช้เป็นผ้ายืดเช่นเดียวกันนะครับ ระบายอากาศได้ค่อนข้างที่ดีนะครับ ลักษณะในการใส่ตัวนี้นะครับ ลักษณะในการใส่เนี่ยมันจะทำให้รู้สึกกระชับเหมือนเราใส่ถุงมือแพทย์นะครับ เป็นถุงมือยางนะครับ มันจะดูดดูดนิ้วนิดนึงนะครับ ผมแนะนำว่าถ้าเกิดใครวัดมือนะครับ โดยปกติใส่รุ่น original หรือว่ารุ่นต่างๆอยู่เนี่ย ปกติใส่ไซส์ S เนี่ย ให้ขยับไปหนึ่งเบอร์เหมือนรุ่น ศูนย์จุดห้า นะครับ ขยับไปหนึ่งเบอร์ สมมุติใส่ไซส์ S ก็ควรใส่ไซส์ M จากไซส์ M ก็ควรไปเป็นไซส์ L แบบนี้นะครับ เนื่องจากตัวนี้มันจะดูดมือ ถ้าเกิดเราใส่ไซส์ตามที่ที่เราวัดได้เนี่ย มันจะทำให้รู้สึกแน่น แล้วก็ไม่ เคลื่อนไหวได้ไม่ค่อนข้างที่จะสะดวกนะครับ นะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ผมจะใส่ ถุงมือให้ดูนะครับ แต่ตัวนี้จะมีตัวแผ่นเวลโครอยู่นะครับสำหรับใครที่ชอบปรับรัดกระชับนะครับ ตัวนี้ก็ผมก็ค่อนข้างที่จะแนะนำเลยนะครับ แล้วก็จะมีตัวคล้องถุงมือแล้วก็ตัวดึงถุงมือนะครับ เดี๋ยวผมใส่ให้ดูนะครับว่าจะกระชับมากแค่ไหนนะครับ เหมาะสำหรับทำกิจกรรมพวกยิงปืนได้เลยนะครับ ผมแนว tactical ได้ทั้งหมดเลยนะครับ จะขับรถก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ จะขับรถก็ได้เช่นเดียวกัน ปกติผมใส่ไซส์ S นะครับ ถุงมือเรา Mechanix ทั่วไปผมใส่ไซส์ S แต่ตัวนี้ผมใส่ต้องขยับมาใส่ไซส์ M เนื่องจากถ้าเกิดใส่ S เนี่ยค่อนข้างที่จะแน่นนะครับผม นะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ดีไซน์นะครับ ค่อนข้างที่จะ work มากนะครับ ค่อนข้างที่จะ work นะครับสำหรับใครใส่นาฬิกาสามารถใส่ได้นะครับ มีพื้นที่เหลือใส่สำหรับใส่นาฬิกาอยู่นะครับ นะครับ ตัวหน้าถุงมือกับด้านหลังถุงมือตรงนิ้วตัวนี้ใช้ผ้าตัวเดียวกันนะครับ ตรงระหว่างตานิ้วของเรานะครับเขาทำเป็นรอยนี้ไว้นะครับ เนื่องจากเวลาเราขยับนะครับ หรือว่าหยิบอุปกรณ์นะครับ มันจะได้ไม่ดึงนิ้วนะครับ เคลื่อนไหวนิ้วได้ค่อนข้างที่จะง่าย สัมผัสหน้าไกลในกรณีใช้ยิงปืนก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับ ค่อนข้างที่จะใช้งานได้ค่อนข้างที่จะง่าย นะครับผม นะครับ เดี๋ยวผมลองจับปืนให้ดูนะครับ ลองจับปืนให้ดู นะครับ นะครับ ในการจับตัวนี้จะเป็นตัวเล็กนะครับ จะเป็น ซิกเก้าสามแปด นะครับ ตัวเล็กนะครับ สัมผัสได้ค่อนข้างที่จะง่ายนะครับ สัมผัสนะครับ สัมผัสได้ค่อนข้างที่จะดีนะครับ นะครับ ใช้งานค่อนข้างที่จะสะดวกนะครับ ผ้าด้านหลังเป็นผ้ายืดด้วยนะครับ ค่อนข้างที่จะโอเคเลยทีเดียวนะครับผม ในการดูถุงมือนะครับของยี่ห้อ Mechanix ผมฝากไว้นะครับนิดนึงนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหา Mechanix งานแท้ไว้ใช้อยู่นะครับ วิธีการดูนะครับ ถ้าเกิดเราดูเทียบเนื้องานไม่ ไม่เป็นนะครับผมหรือว่าจำเนื้องานไม่ได้นะครับ ให้สังเกตจุดนิดนึงครับ จุดตรงโลโก้ของยี่ห้อ Mechanix ครับ ถ้างานแท้จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ งานแท้จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เป็นออกแนวคล้ายๆสกรีนหรือว่าเฟกนะครับ แล้วก็จะมีกรอบอยู่นะครับ นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นงาน ตัวงาน เทียมนะครับ งานเทียมนะครับ หรือว่าสำเนานะครับ จะเป็นลักษณะในการทอนะครับ ที่จริงถ้าเกิดเทียบตรงรุ่นเนี่ย เนื้อผ้าและอุปกรณ์ที่เขาใช้เนี่ยจะต่างกันทั้งหมดเลยนะครับ อย่างไรแล้วขอฝากไว้ด้วยนะครับ รุ่น Recon นะครับ เป็นรุ่นใหม่นะครับ นิยมใช้กันค่อนข้างเยอะนะครับ ผมเอานำเข้ามารอบแรกนี่ก็ขายหมดไปอย่างรวดเร็วนะครับ อย่างไรแล้วใครสนใจสามารถติดต่อสอบถามกับทางร้าน CM Tactical ได้นะครับ ทางเรามีบริการจัดส่งทั่วทั้งประเทศนะครับ อยากลังแล้วขอฝากไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ